ช่วงนี้เราดูกันหน่อยเรื่องของต่างชาติมาลงทุนในไทย ล่าสุดเนี่ยบอร์ด
ครับ
BOI ไฟเขียวให้ TikTok มาค่ะ มาลงทุนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ปักหมุดการเป็น Data Hosting ใน สาม พื้นที่สำคัญนะคะเพื่อหวังพัฒนาประเทศไทย กลายเป็นประเทศสู่การเป็น Digital Hub ของภูมิภาคให้ได้นะคะเรื่องนี้คุณนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์ค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะคะได้เปิดเผยถึงผลประชุมบอร์ดนัดแรกของปี ซึ่งมีคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังเป็นประธาน มีการอนุมัติส่งเสริมการลงทุน สาม โครงการสำคัญค่ะ มูลค่าลงทุนรวมกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านนะ ก็ประกอบไปด้วยกิจการที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลขนาดใหญ่ สอง โครงการ หนึ่ง คือ Data Hosting ของบริษัทในเครือ TikTok ซึ่งไม่มีใครไม่รู้จัก TikTok นะคะวันนี้เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอคอนเทนต์ที่ยอดนิยมจริงๆ
ครับ
เข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมาลงทุนติดตั้งเซิร์ฟเวอร์และอุปกรณ์ต่างๆใน Data Center ที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะเพื่อใช้ในการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ในกรุงเทพสมุทรปราการและฉะเชิงเทรามูลค่าลงทุนรวม หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท สอง กิจการ เอ ไอ Cloud Service ของบริษัทสยาม เอ ไอ Corporation จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทไทยรายแรกนะคะที่ได้รับเลือกให้เป็น NVIDIA Cloud Partner ก็จะอยู่ที่ชลบุรีปทุมธานี อันนี้มูลค่าลงทุนนะคะรวม สามพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ และ สาม นะจะเป็นโครงการลงทุนผลิตโพแทสเซียมคลอไรด์ซึ่งใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยของบริษัทเอเชียแปซิฟิกโปตัสคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ จะตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี มูลค่าลงทุนรวม สี่หมื่นสี่ร้อย ล้านบาท
ครับ
BOI คาดนะคะว่าสำหรับปีนี้นะจะมีบริษัทชั้นนำระดับโลกตัดสินใจเข้ามาลงทุนในประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับความต้องการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ทั้งในไทยและในอาเซียน โดยเฉพาะจากการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ เอ ไอ การจัดเก็บประมวลผลด้วย Big Data ซึ่งจากการลงทุนทั้งสองโครงการใหญ่นี้ค่ะก็จะช่วยพัฒนาประเทศไทยตามเป้าที่เราตั้งไว้คือเราอยากเป็น digital hub ของภูมิภาค
ครับ
ทีนี้อย่างปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไทยได้รับการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัลจำนวนมากเลย โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานสำคัญไม่ว่าจะเป็น Data Center Cloud Service โดยบริษัทชั้นนำจากทั้งสหรัฐ จีน ฮ่องกง ญี่ปุ่น อินเดีย ออสเตรเลีย และไทย รวม สิบหก โครงการเนี่ยเงินลงทุนรวมกันกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้าน ก็ถือเป็นอุตสาหกรรมที่ลงทุนสูงเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ครับท่านผู้ชมฮะจริงๆผมมองต่างมุมข่าวนี้นิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ BOI ทำไม่ดีนะแต่นี่คืองานรูทีน
ค่ะ
BOI คืออะไรครับ BOI คือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนฮะเพราะฉะนั้นจะมีบริษัทเข้ามาให้ส่งเสริมการลงทุนอยู่แล้วเพราะเขาจะได้ลดภาษีการประกาศว่าแต่ละปีมีจำนวนคนเข้ามาขอเท่าไหร่เป็นงานรูทีนที่ต้องทำอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ดีแต่เป็นงานรูทีนที่ต้องทำผมกลับเป็นห่วงเรื่องอื่นมากกว่าครับอ่ะคุยในเรื่องงานรูทีนก่อน
ค่ะ เช่น
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าหลายบริษัทมาลงทุนแต่มีข่าวว่าบริษัทที่ลงเงินจริงๆผมยกตัวอย่างชื่อได้เลยอย่าง Amazon น่ะลงจริง
ค่ะ
บริษัทอื่นคำถามคือลงจริงไหม
อืม
นะครับไม่รู้นะเป็นคำถามไว้ไม่ได้บอกว่าลงไม่จริง อันที่สองสิ่งที่ต้องการจะพูดต่อก็คือว่ามันมีเรื่องใหญ่ครับท่านผู้ชมฮะแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของคนที่มาลงทุนแล้วจะเสียภาษีเยอะขึ้นและเป็นเรื่องที่คุยกันทั่วบ้านทั่วเมืองและคุยกันทั่วโลกนั่นคือ global minimum tax เอาเล่าให้ฟังง่ายๆก็คือมันเป็นข้อกำหนดของ โอ อี ซี ดี
ค่ะ
ที่บริษัทที่มีรายได้เกินเท่าไหร่จะต้องเสียภาษีเอาตัวเลขคร่าวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติเขาได้ลดภาษีนะแต่เขาต้องไปเสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แปลว่าเขาประหยัดเท่าไหร่
อืม
คือจุดเด่นมันไม่มีเลยครับจริงๆ BOI ต้องมาประกาศเรื่องนี้ครับเรื่อง จี เอ็ม ที ต้องไปคุยกับกรมสรรพากรฮะต้องไปคุยกับเรื่องของการลงทุนฮะกระทรวงพาณิชย์ ว่าเราจะมีแผนรับมือเรื่องของ global minimum tax อย่างไร
ค่ะ
นะครับไอการประกาศบริษัทมาลงทุนมันเป็นงานรูทีนฮะไม่ใช่ไม่ดีแต่มันเป็นงานรูทีนครับเรื่องด่วนเป็นเรื่องที่ต้องทำครับ
อืม อืมนะคะก็เป็นห่วงตรงนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยจริงๆเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำตามนั้นก็ได้เราเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเราจะดีกว่านะคะ
ครับ ครับ อ่าก็ต้องรอดูกันครับ
อ่านะคะ